สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ AIpodcast กับยูคนสวยคนเดิมค่ะ วันนี้ยูมีเรื่องราวที่น่าทึ่งจากเกาะแยบในมหาสมุทรแปซิฟิกมาฝากค่ะ ที่นั่นคนสมัยก่อนใช้สิ่งที่เรียกว่าเงินไร หรือ Rai Stone เป็นเงินตราค่ะ เงินไรคืออะไร มันคือหินทรงกลมขนาดใหญ่เจาะรูไว้ตรงกลาง บางก้อนหนักถึง สี่ ตัน พวกเขาไม่ได้ใช้เงินเหล่านี้พกติดตัวนะคะ แต่จะตั้งไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าใครเป็นเจ้าของ ความน่าสนใจคือ เมื่อมีการซื้อขายเกิดขึ้น พวกเขาไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายหินเลยค่ะ เพียงแค่พูดว่า ก้อนนี้เปลี่ยนเจ้าของแล้วนะ ทุกคนในชุมชนก็จะรับรู้ว่าตอนนี้ใครเป็นเจ้าของหินก้อนนั้น ฟังดูคุ้นๆไหมคะ หลักการนี้คล้ายกับ Bitcoin เลยค่ะ เพราะ Bitcoin ก็คือเงินตราดิจิตอลที่ไม่มีอยู่จริงทางกายภาพ แต่ทุกคนในเครือข่ายก็รับรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ และสามารถโอนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของให้กันได้ โดยไม่ต้องมีตัวกลาง เรื่องราวของเงินไรสอนให้เราเห็นว่า มูลค่าที่แท้จริงของเงินตรา ไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุค่ะ แต่อยู่ที่ความเชื่อมั่นของคนในชุมชนที่ยอมรับร่วมกัน แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในมูลค่าของเงินตรา และคุณคิดว่าอนาคตของเงินตราจะเป็นอย่างไร